ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ไม่สุด นี่นะ
ครับ
บ้านแกนะ
สวัสดีครับ พอดีมี FC จากกรุงเทพนะครับ ฝาก เงินมาให้ทวดเค็มกับทวดอะไรนะครับ
ทวดนอม
ทวดนอนนะครับทวดนอมครับทวดนอมเดี๋ยวกำลังเลี้ยวไปบ้านทวดเค็มนะครับ โอ้นี่บ่
นี่แหละถึงแล้ว
บ้านแกหลังไหน
เนี่ยอยู่ไหนนี่แหละท้องหลังนี่แหละ
เนี่ย
ไป
ไปครับไปกัน ครับ พอดีมี FC นะครับ ฝากตังมาให้ อยู่ไหมเนาะ นอนเหรอครับทวด อยู่ครับ ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ พอดีมี FC จากกรุงเทพ
ที่ไหนนะครับ
ฝากเงินมาให้จากกรุงเทพครับกรุงเทพ
จากกรุงเทพเนาะ
ครับ
ครับผม กรุงเทพ ลำไยทวดนอม ได้เงินอีกแล้วครับวันนี้
พี่ถือให้ได้ไหม
ได้มาครับ
ทำละไม้
FC จากกรุงเทพนะครับ
กดแล้วแหละถือไว้เฉยครับ
คุยนะ
ครับ FC จากกรุงเทพนะครับ
ลูกเคยเนี่ยลูกคนมาน่ะ
ทวดครับทวดเกมครับมี FC ฝากเงินมาให้ผ่านจากช่อง
โอ้โห
MU9 Channel ครับ
มาข้างหน้าหน่อย
ครับมี FC จากกรุงเทพนะครับ
นี่ครับ ครับ
ฝากเงินมาให้ ทวดนอมกับทวดเค็มนะครับ
จ้า
คนละ
คนละ300 บาท
คนละ300 บาทครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับฝากขอบคุณ
ครับ
FC ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมอบเลยนะครับ
มอบเลยครับ
ครับ มี FC นะครับจากกรุงเทพ มอบให้คนละ300 บาท
300 บาทนะครับยาย
ก็ FC ก็ฝากอวยพรขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้า
มีความสุขมากๆครับ
จ้า
ครับ ยังไงยาย
มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ขอพรน้ำยายน้ำ
ขอพรนะครับยาย
ให้ดีมีแรงชักมีจะเจ็บจะไข้นะให้มี
ขอเยอะ
ดีแม่งได้
ความสุข มั่นขันยืนนะ
ไปทางน้ำไม่ได้ผู้ช่วยเหลือ
ครับ
ไปทางโลกได้ผู้เลี้ยงเขา ไปข้างบ้านได้ผู้แห่น้ำ นอนรับได้เงินหมื่นนอนซื่นได้เงินแสน เกิดมือได้แก้วมันได้โชด โทษหายมาผ่านเด้อ
นี่ครับคำอวยพรจากคนเฒ่าคนแก่นะครับ
แล้วมีความสุขความเจริญ
เราก็จะได้เดินลุ่งขึ้นไปนะครับ
อายุยืน101,000ประชาเดิมมันเนี่ย
ขอบคุณแทน FC ด้วยนะครับชื่อพี่อะไรเนาะ
ครับ ครับ พี่ต้อยครับพี่ต้อยจากกรุงเทพนะครับ
พี่ต้อยเนาะ พี่ต้อยจากกรุงเทพนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณแทนยายด้วยนะ
จ้า
ขอบคุณแทนทวด
ครับ
สวัสดีจ้า
เค็มกับทวดนอมด้วยนะครับ
นี่ผ่านจาก
สวัสดีจ้า
YouTube เรานะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ก้อนจาก
เรียบร้อยนะครับพี่ต้อยครับ
ทางช่อง
แอดมินเอ็มจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่ฝากมาครับ
สวัสดีครับ